แซม
เดี๋ยวเฮียก็จะถามว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวถามนิดนึง
หนึ่งค่ะ
โค้งเดี๋ยวถามนิดนึงพรุ่งนี้ว่าจะไปวางมัดจำไว้ก่อนที่ตึกร้านที่ว่านะเวลาไหนดีครับ
ลุย
ลุย
ครับ
เต็มที่ รวยรวย
สั่งอากงสั่งแล้วลุย
รวยแน่
แซมเลย
ขอพรได้เฉย
พ่อ พ่อล่ะ
อ๋อพ่อไปทำงานส่งยางครับอากง
อากงเดี๋ยวนี้เอียปุ๋ยซี่อ้วนมากเลยอากง
ขอบคุณครับ
เป็น ศิษย์ หล่อตือ
งอตื้อ
งอตือหรือ
ครับ
เป็น งอตื้อเหรอโอ้เดี๋ยวนี้อ้วนมากอากงปุ๋ยซี่
จะสอบ ไล่ ต้อง ตอนไหน
อ๋อสอบไล่อีกที เดือนอันนี้เดือนมิถุนาใช่ไหมประมาณเดือนกรกฎาครับเดือนต่อไปครับอากง
คิด ว่าจะ ได้ไหม
เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับอากง
ได้ครับ
ได้ครับ
พ่อ
พ่อ
วันที่ 14มาไหว้7
ครับ
8มาขอท่าน
ครับ
พนัน กันไหม
โอ้ยไม่พนันครับอากง
เชื่อ
ได้ ก็ขอพรอากงให้ได้
ขอพรอากงขอให้ได้ครับ จะได้ความรู้มาสอนหนังสือนักเรียนให้นักเรียนมีความ
โอ
เอา
รู้ครับ
้ไปไหว้ดีเอียงอ่ะ
ผักกาด มา18หัว มา ถวาย ข้า นะ
ครับ
บอกว่า ถ้า ได้ จะ ทำ เจไฉ จ้อฉาย จับชาย
จับ
จับชัย
มา ถวาย ทั้งสาร กับข้าวต้ม
จับชัยหนึ่งหม้อ
อย่าลืม เลขที่นั่ง แล สถานที่ เพลา
ขอบคุณครับอากง
อย่าลืมเอามาไหว้หลีเอียะ
ขอ พร แม่ พ่อ
อืม
ก่อนไป สอบ ตั้งใจ ขอ พร แม่ พ่อ
ขอบคุณครับอากง
จบ
เช้า
มาคารวะอากงหน่อย
ลูกศิษย์ใหม่
ลูกศิษย์ใหม่
ลูกข่ายใหม่ครับ
วันนี้จะเป็นใครนะ
จะมาถวายเทียน
ลูกศิษย์ใหม่
มาเข้ามา
ฮะ
ลูกศิษย์ใหม่
มาใหม่
มาใหม่จะเป็น
มาดีเลย
ข่ายเหรอ
เสียบตาพูด
ได้มาช่วยเก็บทรงเก็บสารเก็บ
อย่างแรกอะ
เนวิกาพอจุดกิจการ
เก็บสารให้ได้ก่อน เดี๋ยวอากงโปยเซียนจะประทานพรให้
นั่งลง
นะ
สาธุ ขอพรนี่หน่อย
เดี๋ยววิวอ่านก่อน
เร็ว
เดี๋ยวเขากำลัง
ปักเลยวิวจะไป
เดี๋ยว ทูบไม่ติดค่ะเดี๋ยว
จง
เดี๋ยว
เจริญ เจริญด้วย ความดี ก่อดีจะได้ดี ก่อบุญจะได้บุญ
เดี๋ยววันไหนจะเขียนชื่อเขียนชื่อ
ก่อ ทาน
พี่สาวกับพี่เขย
ก่อบาป
ร่วมด้วยอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไร
ได้บาป
เขียนมา
ครับเดี๋ยว
จง
เขียนฝากอยู่
ทำ
ไม่เป็นไรเฮียวันีไหนมาเฮียเอามาฝายผักมา
ด ทำ กุศล จะ เจริญ
ผมก็จะเสียงสมนะ
ครับ
พ่อแม่ ส่งได้ แค่ นี้ จง รีบยืน ด้วย ตนนะ ต่อ เสร็จแล้วค่ะ
เฮีย
มีอะไรจะถาม
มีอะไรอีกไหมครับ
มีอะไรจะถาม
ไม่มีอะไร
โอเค
ครับ อ๋ออากงคือจู้เสียเลียวแล้วก็วันนั้นเขียน เนยอ่ะอากงเนยมาถวาย
พวกนี้ งง เอาภาษาไทยค่ะ
วันนั้นน่ะผมเอาเนยอ่ะมาถวาย พระหมอชีวกะเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไป
ชีวกะ หนูแปรรูปนะคะ
แปรรูปกินไปแล้วกินไปแล้วกินหมดแล้วอากง
<laughs>
อร่อยครับ
แล้วก็จู้เสีย
อร่อย
เรียบร้อยแล้วอากง
ดีครับ
ดี
ดีครับ ครับผม
อี เก่ง
ดีเก่ง
อี ดี
ดี
อี ขัง
ขังสาธุอากง
ที่นี่ก็สวดมนต์เกือบทุกคนเลย
สิ่งที่เกี่ยงคังถึงอังอยู่อีวงซือยูอี ตอนนี้ ลูกสาวไป ทำงานที่วังสะพุงเรียบร้อยแล้วตามที่อากงบอกครับผม
อ๋อ
สาธุครับอากง เอาวิวอ๋อวิวจะผ่าตัดเลย
จะขอพรจะไป
จะ
ขอพร
ผ่าตัดค่ะ
ไปผ่าตัดวันไหนนะวิว
เจ้าค่ะ
วันที่22ค่ะ
โอ้22
ไปหาหมอนัดไปนอนโรงพยาบาล
อา7อา 8
แล้วก็ผ่าวันที่23ค่ะ ไม่ตาย ดอก
ไม่ตายดอกโอ้มีภารกิจเยอะมีอะไรอีกไหมใครจะถามอะไรอีกไหม
ภารกิจอีกเยอะ ไม่มีแล้วเนาะ
พระอาจารย์มีอะไรไหมพระอาจารย์คะ เฮียหมูคะยังไม่ได้ถวายส้ม
อ๋อครับส้ม
เออเดี๋ยวผมถวายส้มก่อน
จะถามพระกิ่งอะค่ะพระอาจารย์ถ้าลงหล่อมาหล่อที่นี่ให้ไม่ได้แล้วเราหล่อเปิดฝามาแล้วให้อากงเชิญพระธาตุใส่ข้างในแล้วค่อยขุดก้นได้ไหม
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ไกลโรงงานอยู่ลำปาง
สาธุ
เอา หู ไป เผา ก่อนเทนะ ได้ค่ะพระอาจารย์ เผาใส่ใน
ตอน
ก่อน
ชนวนค่ะใส่โลหะ ขอใส่เตาเผา มา เดี๋ยว ขอไว้ก่อนนะคะ แน่นอน จึงมาขอ เขาบอกว่าอีกประมาณ45วันน่าจะเสร็จเดือนกว่าๆค่ะพระอาจารย์
ที่จะโงยี่ แล้วอากงครับ
ขอให้ราบรื่นนะคะพระอาจารย์
อากงเสียโจ้บอกว่า วันที่1 กรกฎาคมเนี่ยจะมีคนเริ่มติด
อ๋อไม่
เยอะขึ้น
อ๋อ ไม่ไกล
จะมีคนติดนู่นติดนี่เยอะเยอะขึ้น
พระอาจารย์ให้ระวัง เด็ก
เด็กระวังเป็นพิเศษนะครับ
เด็กๆเปิดเรียนเปิดเทอมโอ
จะเปิดเทอม พระอาจารย์
้
ขอให้ละ
จะเปิดเทอมอ่ะโอ้
ปัดเป่าไปไกลๆจากที่นี่
เพราะใช่วัน
เพราะสายพันธุ์ใหม่เข้ามาเนี้ย
ที่1อ่ะวันที่1อ่ะ เขาจะเปิดเรียนกันครับอากง
พวกนี้
พวกนี้ รอ
รอ อ๋อ
อ๋อ
อาเด็กอาแปะรอเอาดวงวิญญาณ
อาเตียรอ ไม่ต้องเอาก็ได้อากง
เมตตา
เมตตา
จ้า
ทำ
ค้ำจุน
คำจุน
โลก
โลก ครับผมอากง
ที่จะ ไปละ
ไปละ
กระบี่
กระบี่
เนี่ยอยู่นี่ค่ะ
อ๋อกระบี่
โชคบล็อกหลังให้หน่อย
น้ำมนต์อยู่นี่
พูดจากออกหมด
ต้น
พี่มอน
โอ้
พี่มอน
พี่แชร์ตัวใหญ่ขึ้นนะเรา
แสบนะแสบ
ธรรมดาคนค่าเยอะ
แชร์เหมือนกันเลยเรา
เครียดเราต้องกิน
แชร์มาถ่าย
เครียดเราก็ต้องกิน
ถ่าย
ฮัลโหล
ถ่ายไว้ ไอ้เหี้ยไม่ตัดออกเหี้ยใครจะตัดออกนะคะ
ฮัลโหล